สวัสดีครับเพื่อนๆ ภาษาญี่ปุ่นวันละนิดจิตแจ่มใสวันนี้ยังอยู่ในตอน 形容動詞 นะครับ จะเป็นตอนที่2เนาะคลิปของเรานะครับจะมีการถ่ายทั้งหมด4คลิปสำหรับ part ตัวนี้ เพราะว่ามันมีคำค่อนข้างเยอะคำช่วยก็เยอะเหมือนกันนะเนาะก็เลยต้องค่อยๆฝึกกันนะครับโอเคทีนี้เนี่ยฝากเพื่อนๆนะครับกดถูกใจกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันด้วยนะครับแล้วก็ว่างๆนะครับไปติดตามนะครับ YouTube ของเราด้วยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยก่อนอื่นให้ดูรูปภาพนี้ น้องหมาที่น่าสงสารนะครับคำว่าน่าสงสารภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าคาวาอิโซ คาวาอิโซนะครับเสียงแยกก็คือคาวาอิโซอุคาวาอิโซครับผมคันจิจะเขียนแบบนี้คาวาอิแล้วก็โซนะครับ ไปดูรูปนะกันเลยนะครับรูปนะ คาวาอิโซนะ จุดจุดจุดที่น่าสงสารนะครับ รูปนะโทกิ คาวาอิโซนะโทกิ ตอนที่น่าสงสาร นาราบะ คาวาอิโซนาราบะ ถ้าน่าสงสารก็ ดะ เดสึ คาวาอิโซดะ คาวาอิโซเดสึ น่าสงสารครับน่าสงสารค่ะ ดาโร่ คาวาอิโซดาโร่ น่าจะน่าสงสาร ดัตตะ คาวาอิโซดัตตะ เคยน่าสงสารมาก่อน นินารุ นินาริมัสึ คาวาอิโซนินารุคาวาอิโซนินาริมัสึ จะน่าสงสาร でないではないかわいそうでないかわいそうではないไม่ได้น่าสงสารโอเคนะครับลุยต่อ นี่ดูภาพตรงนี้เลยครับเนี่ยดูภาพนี้เลยเนาะนี่ อันนี้ก็คือเป็นรอยหยักแบบฟันเลื่อยนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยแบบเนี้ยไอ้จึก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 รอยหยักจึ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 กแบบนี้นะครับญี่ปุ่นเขาจะเรียกไอ้ตัวสภาพแบบนี้ว่า กิซากิซา กิซากิซานะครับเสียงแยกก็คือกิซากิซานะครับคันจิก็จะเขียนแบบนี้ เนาะความหมายก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับป้าย กิซากิซานะ จุดจุดจุดที่เป็นรอยหยักเช่นกิซากิซานะไนหึ ไนหึแปลว่ามีดก็จะกลายเป็นมีดที่เป็นรอยหยักโอเคไหมครับ กิซากิซานาโทกิ ตอนที่เป็นรอยหยัก ไม่รู้ตอนไหน <laughs> อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้กรณีไหนอะเนาะ ถ้าไม่เหมาะสมก็ไม่ต้องใช้ โอเคเนาะ ต่อไป กิซากิซานาราบะ ถ้าเป็นรอยหยักก็จุดจุดจุด กิซากิซาดะ กิซากิซาเดสึ เป็นรอยหยักครับ เป็นรอยหยักค่ะ กิซากิซาดาโร น่าจะเป็นรอยหยัก กิซากิซาดัตตะ เคยเป็นรอยหยักมาก่อน กิซากิซานินารุ กิซากิซานินาริมัสึ จะเป็นรอยหยัก กิซากิซาเดไน กิซากิซาเดวะไน ไม่ได้เป็นรอยหยัก โอเคไหมครับ เริ่มคุ้นกับคำเหล่านี้หรือยังนะครับ เราจะดูแค่ 4 คลิปแล้วเราจะ master กันนะครับ ตั้ง 8 ตัวเนี่ย คุ้มเนาะ ลุยกันต่อ นี่ โอ้ยน้องเหมียวน่าสงสาร ไม่ชอบนะครับ น้องเหมียวไม่ชอบอยู่แล้ว เอาแครอทมา <laughs> ให้น้องเหมียวแบบนี้นะครับ ใจร้ายจริงๆ ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่า คีไล คีไล นะครับ เสียงแยกก็คือคิละอิ คีไล นะครับ คันจิเขียนแบบนี้นะครับ คีลาอิ นะครับ ตัวนี้เนี่ยเมื่อวานนะครับ คลิปเมื่อวานเนี่ยสอนไปแล้วเนาะ ว่าอ่านออกเสียงว่าอียะ จำได้ไหมที่มีผู้หญิงแล้วก็ยึกยึกยักยักยึกยึกยักยัก นะครับ ก็คือไม่ยอม ไม่อยาก ไม่เอานะครับ no อารมณ์ประมาณนี้นะครับ พอมีอีไปต่อปุ๊บ มันจะเป็นคำนาม เป็นอีกคำศัพท์หนึ่งนะครับ ที่แปลว่าไม่ชอบ ดังนั้นถึงแม้จะลงท้ายด้วยอีนะครับ แต่สังเกตดูมันเป็นสีดำนะครับ ปกติถ้าเป็นอีเกโยชินะครับ เป็นคำคุณศัพท์อีเนี่ย เราจะไฮไลท์สีแดงไว้ ความหมายก็คือคำว่าคีไรนะครับ ไม่ใช่คำ นั่นแหละครับ คุณศัพท์นะครับ มันเป็นคำนามหรือเป็นคำศัพท์ตัวหนึ่งนี่แหละ ดังนั้นมันสามารถใช้ณต่อได้เลย โอเคไหม ดังนั้นมันจะมีคำว่าคีไรนะจุดจุดจุดก็จุดจุดจุดที่ไม่ชอบ เช่นคีไรนะเรียวดิ เรียวดิแปลว่าอาหาร ก็จะกลายเป็นอาหารที่ไม่ชอบนะครับคีไรนะเอกะ ภาพยนตร์ที่ไม่ชอบนะครับ เราไม่ชอบอะไรก็ใส่ข้างหลังนะได้เลยนะครับ ต่อ คีไรนะโทกิ ตอนที่ไม่ชอบ คีไรนาราบะ ถ้าไม่ชอบก็ คีไรดะ คีไรเดสึ ไม่ชอบครับ ไม่ชอบค่ะ 嫌いだろうน่าจะไม่ชอบ嫌いだったเคยไม่ชอบมาก่อน嫌いになる嫌いになりますจะไม่ชอบ嫌いでない嫌いではないไม่ได้ไม่ชอบก็คือชอบนั่นแหละไม่ได้ไม่ชอบนะ ลุยต่อ ต่อไป ชอบ นะครับดูน้องเหมียวสียิ้มหวานน่ารักมากได้กินปลานะครับชอบภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าซึกิ ซึกิ นะครับเสียงแยกก็คือซึกินั่นเองนะครับคันจิจะเขียนงี้ซึกินะครับตัวคีนี้ออกเป็นสระอีก็จริงแต่เนื่องจากมันเป็นคำศัพท์นะครับดังนั้นมันไม่ใช่อิเกโยชิไม่ใช่คำคุณศัพท์อีเนาะสามารถเอานะต่อมาได้เลยนะครับคันจินะครับตัวนี้ ก็จะเป็น ผู้หญิงแล้วตัวนี้ก็เป็นเด็ก นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าไม่มีตัวคิอันนี้ก็จะกลายเป็นเด็กผู้หญิงนะครับอ่านว่าโจชินะครับเด็กผู้หญิงใส่กี้ปุ๊บกลายเป็นชอบ <laughs> นี่แหละเทคนิคการจำคันจิของเราเองนะครับซึ่ง พวกคันจิต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีสอนให้นะครับก็ up step up ไปทีละนิดนะครับไม่ต้องห่วงจะสอนจนถึงระดับ N1 ให้เลยนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆน้องๆนะครับพี่ๆหลายๆคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นกับเราเนี่ยถ้าเรียนไปเรื่อยๆนะครับปี2ปี3ปี4ปี N1 ได้แน่ๆนะครับถ้าเราขยันเรียนทุกวันนะเนาะลุย สุกินะจุดจุดจุดก็จุดจุดจุดที่ชอบ สกินะโทกิตอนที่ชอบ สุกินาราบะถ้าชอบก็ สกิดะสกิเดสึชอบครับชอบค่ะในการ์ตูนญี่ปุ่นตอนพระเอกบอกรักนางเอกหรือนางเอกบอกรักพระเอกก็ใช้คำนี้แหละสกิดะสกิเดส จำไว้จำไว้เผื่อได้ใช้วันวาเลนไทน์เนาะ <laughs> ต่อไป สกิดาโรน่าจะชอบ สกิดัตตะเคยชอบมาก่อน สกินินารุสกินินาริมัสจะชอบ สกิเดไนสกิเดวะไนไม่ได้ชอบนะครับต่อ สวยงามดอกไม้สวยงามมาก ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าคิเร คิเร นะครับเสียงแยกก็คือคิเรอิคิเร นะครับไม่ใช่คิเร <laughs> คิเร นะครับอย่าผิดนะอย่าผิดนะคันจิเขียนแบบนี้ครับคิเรอิคิเรนะครับ มา คิเรนะ ที่สวยงาม คิเรนะโทกิตอนที่สวยงาม คิเรนะระบะถ้าสวยงามก็ คิเรดะ คิเรเดสึสวยงามครับสวยงามค่ะ คิเรดาโรน่าจะสวยงาม คิเรดัตตะเคยสวยงามมาก่อน คิเรนินารุ จะสวยงามคิเรนินาริมัสึก็จะเป็นรูปสุภาพจะสวยงามครับจะสวยงามค่ะเนาะ คิเรเดไนคิเรเดวะไนไม่ได้สวยงาม ต่อ <laughs> อันนี้จะยากอีกแล้ว มีอาการสั่นยืนไม่มั่นคงดูรูปดูรูปดูรูปอาการแบบนี้งองแงงงองแงงงองแงงเนี่ยจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่เนี่ย ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่า กุระกุระ กุระกุระ นะครับก็คือกุระกุระนี่แหละกุระกุระนะครับคาตาคานะจะเขียนแบบนี้กุระกุระ สภาพแบบนี้แหละเขาเรียกกุระกุระนะจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่เนี่ย มาดูรูปนะนะครับ กุระกุระนะจุดจุดจุดก็จุดจุดจุดที่มีอาการสั่น กุระกุระนะโทกิตอนที่มีอาการสั่น กุระกุระนะระบะถ้ามีอาการสั่นก็ กุระกุระดะกุระกุระเดสึ มีอาการสั่นครับมีอาการสั่นค่ะ กุระกุระดาโรน่าจะมีอาการสั่น กุระกุระดัตตะเคยมีอาการสั่นมาก่อน กุระกุระนินารุกุระกุระนินาริมัสึจะมีอาการสั่น กุระกุระเดไนกุระกุระเดวะไนไม่ได้มีอาการสั่น โอเคไหมครับต่อนะ ชอบคำนี้ แข็งแรงหรือ สบายดีนะครับ ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าเก่งกิ เก่งกิ เสียงแยกก็คือเก่งกิครับผม คันจิเขียนงี้เนาะเก่งกิ มา เก่งกินะ จุดจุดจุดที่แข็งแรง เก่งกินะโทกิ ตอนที่แข็งแรง เก่งกินะระบะ ถ้าแข็งแรงก็ เก่งกิดะ เก่งกิเดสึ แข็งแรงครับแข็งแรงค่ะ เก่งกิดาโร น่าจะแข็งแรง เก่งกิดัตตะ เคยแข็งแรงมาก่อน เก่งกินินารุเก่งกินินาริมัสึจะแข็งแรง เก่งกิเดไนเก่งกิเดวะไนไม่ได้แข็งแรงนะครับต่อ ชอบรูปนี้น่ารักเนาะมีความสุขนะครับภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าเชียวาเซ ชิอาวาเซนะครับ เสียงแยกก็คือชิอาวาเซครับ คันจิเขียนอย่างนี้นะชิอาวะเซ ชิอาวาเซนะครับ คันจิตัวเดียวอ่านว่าชิอาวะเนี่ยสุดยอด มาดูรูปนะ ชิอาวาเซนะจุดๆที่มีความสุข ชิอาวาเซนะโทกิ ตอนที่มีความสุข ชิอาวาเซนะระบะถ้ามีความสุขก็ ชิอาวาเซดะชิอาวาเซเดสึ มีความสุขครับมีความสุขค่ะ ชิอาวาเซดาโรน่าจะมีความสุข ชิอาวาเซดัตตะเคยมีความสุขมาก่อน ชิอาวาเซนินารุชิอาวาเซนินาริมัสึจะมีความสุข ชิอาวาเซเดไนชิอาวาเซเดวะไนไม่ได้มีความสุขนะครับต่ออ้าวจบแล้ว เป็นไงบ้างนะครับอาจจะยากนิดนึงแต่ อย่างที่บอกแหละเรียนครั้งเดียวเราได้คำศัพท์เยอะแถมได้คำช่วยเยอะมากนะครับคุ้มแน่ๆไม่เสียเวลาเปล่าเนาะดังนั้นฝากเพื่อนๆนะครับดูคลิปซ้ำๆหลายๆรอบนะครับพยายามดูรูปภาพแล้วก็ออกเสียงตามนะครับสิ่งที่เราต้องจำก็คือจำรูปภาพแล้วก็จำความหมายคร่าวๆก็พอเพราะว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้แปลตายตัวหรอกนะครับแค่เราเข้าใจคร่าวๆไว้ก่อนในส่วนของพวกหลักการเกี่ยวกับเรื่องยากๆเนี่ยค่อยเอาไปจำกันทีหลังนะครับเพราะว่าเราต้องมีคำศัพท์เยอะๆก่อนเนาะเราถึงจะไปสเต็ปถัดๆไปได้นะครับแน่นอนเรื่องยากๆเช่นพวกไวยากรณ์อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยสอนแน่นอนพวกหลักการเนี่ยสอนให้แน่นอนแต่ณตอนนี้เนี่ยเราแค่เริ่มต้นเอาง่ายๆไปก่อนนะครับแล้วถึงจุดหนึ่งที่เราไปถึงแล้วเนี่ยก็จะเริ่มเข้าใจไอ้พวกยากๆเนี่ยง่ายขึ้นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามนะครับ โอเคฝันดีครับบ๊ายบาย